โอ้ที่ปู่
ไปมาติกาให้
สวดมาติกาให้
ถ้ามันตายปู่มันสิไปมาติกาให้แล้ววะ
มันตายสิไปมาติกาให้
ว่า
จังไดก็มาบ่ปู่
ที่เขามาแล้วนี่จักงวดปู่
ผู้ก็นับบ่ได้แต่ว่าพรรษามาพุ่น
นับบ่ได้
แต่เริ่มออกพรรษามันได้หนัก
อืม
งวดเก้างวด92กับ59เขาทั้งบนทั้งล่างเลยบ่ปู่
ออกพรรษามา แล้วก็งวด83 53ก็ทั้งบนทั้งล่าง
ขอกราบสวัสดี FC เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านนะคะเมื่อนี้แอดมินกับป้า FC มาตามปู่ธุดงค์308เนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นให้3ตัวตรงนะคะงวดนี้ก็สิพา FC มาตามต่อนะคะก็เป็นครั้งแรกได้โอกาส มานะคะ กับทีมงานกะขอกำลังใจจาก FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เบิกทรัพย์นาคีเนาะค่ะทางช่องเสนอไว้เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้น ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เข้าไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันค่ะ ค่ะ FC ค่ะมาพอเครือเขาหลงเนาะค่ะ นอกจากเครือเขาหลงแล้วก็มีห้างตอมาสร้างห้างอยู่เครือเขาหลงเนาะค่ะเนาะ
ใส่กระเป๋าตังค์ด้วยเด้อ
ค่ะแอดมินก็เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกเนาะค่ะ FC นี่ห้างตอเด้อค่ะ แต่ว่าแอดมินสิบ่ยืนดนเนาะค่ะ
ไม่ตาเหรอ
เพราะว่าย่านตอตอด
พระพุทธศาสนาเจ้าจุกโตหายธรรมะหายเจริญรุ่งเรืองสมบูรณ์หาว่าเกิดผู้ดังเอสิหังเจตนาเอหิตามมาที่ครูบาอาจารย์ที่พุทธเจ้าสังฆเจ้าสังฆเจ้าลำเลียนมาเลขาตายไงเว้ยก็สมบูรณ์มาปรารถนาพระเจ้าสังฆเจ้าสังฆเจ้าเถิดที่ข้าพเจ้าที่สิ่งครับพระเจ้ามาหมดนี้หวังที่จะซอยคนยากคนจน ที่บ่มียามีกินมาเสาแรงไว้ข้าพเจ้าด่าพระพุทธศาสนาพระเจ้าสมบูรณ์มาปรารถนาเถิดผู้ตั้งเอสิหังเจตนาเอหิ
สาธุสาธุ เนาะ พร้อมไป
มาสั่นเนี่ยนะเทวดาเลย
ค่ะ
บ่ต้องสั่นปู่บ่ต้องสั่น
กราบ นมัสการค่ะปู่
กราบนมัสการครับปู่ครับ
นมัสการปู่นมัสการครับ
เจริญพร สาธุ
เป็นได้ปู่ ลูกศิษย์ลูกหามา
ค่ะ
ขอโชคขอลาภนำ ปู่ได้มื้อนี้
ค่ะ
ว่าสิหนีละ
เป็นครั้ง ค่ะคือว่าอันเป็นครั้งแรกที่ได้มาเนาะค่ะก็ยินชื่อเสียงของปู่ดีมาโดนแล้วนะคะ มื้อนี้ก็เลยพาสายบุญสาย FC เนาะเพิ่นมาขอโชคขอลาภเพื่อสิได้ มีโชคมีลาภอาจสิได้มาช่วยปู่เฮ็ดปู่สร้างเนาะค่ะ เป็นนิมิตบ่ค่ะหรือว่าเป็นสูตรค่ะ
ฝันเมื่อก่อน
เป็นเลขในมือ
อืม
ฝันว่า รถมันตาย
โอ้ รถคันของปู่
มันก็เลยขับลงมายามมื้อเช้า ไปหาเสาอีหลี
อ
อื
ื
ม
ม
อืม
ต้องคันก็เขาก็นี่แหละไงเขา ทะเบียนรถนะ
ครับผม
ตัวใดครับปูทะเบียนรถ
436
436
อ่านทะเบียน
มัน
436จดไว้นะ
ลงท้ายมัน66นั่นแหละ436นี่
อืมค่ะ
อืม
แต่มัน66มัน เรียกมันพฤหัสมันคือบ่คือ
ครับ
ครับ
จะมักหลาย36กับ46นี่แหละ
ครับผม
ยังมันไล่ดากหมดลงหัน
ครับ
ลงหันเลยนี่เรียกผู้ให้เออ เดี๋ยว นี่ ตัวนึงเดี๋ยวบุอีกตัวนึง
เอา สมุดเล่มใหญ่ๆมาให้ปู่นั่นให้โลดปู่ได้ทำพิธี
ถูกเล่าอยู่ดวงละ
ขอโชคขอลาภกับอิหยังก็ลูกน้องนั่นไหม
โอ้
ที่บอกไปกองสลากมือหวยออก
โอ้มันไปจับผิด
ลูกน้องไปจับผิด
โอ้ยมันหลายคนเนาะ
ซื้อวางได้ก็ลูกน้อง
ต้องดำ
เจ้าทองดำ
ทองดำ เป็นกุมารบ่ค่ะ
ไปพุ่น ผมหลง
ผ้าผูกข้อไว้มันบ่ปู่
แค่น นั่นละ เอาไว้บ้านเขานอนบ่ได้เขานอนมาให้
เล่าประวัติให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังดูปู่
เดี๋ยวผู้คนก็มาแต่น้องมาจากประเทศลาว
โอ
ไม่ได้ทำพระตั้ง้
อืม
ไปแม่ได้เชื่อได้หรอ
ครับ
มื้อนี่ไปเลยแน่
ไฟใหม่จะบอกเป็นอย่างนะปูเราเป็นเอาสีเผิงรอพระเป็นว่า
ตากแดดไว้บวกใหญ่
โอ้
ยังไม่ได้ทำอาจารย์ขาดเพิ่นเอาให้ สมัยเป็นธรรมยุทธ์
อืม ครับครับ
อืม
ที่ปี33 34คนละ กูมาเข้ามหานิกายของปี44
โอ
ครับ
ก็ได้ 21พรรษานี่ละ
้ ครับ องค์นี้เด้อปู่ นี่
พอแก่น่ะ
ครับ พ่อแก่ติปู่นี่
พอแก่อันนี้มัน ลูกศิษย์เขามาจากกรุงเทพ
อืม
ของนายอย่าง
ครับ
คนมาสร้างนั่นให้
โอ้ FC อันที่มาเฮ็ดถนนคอนกรีตเข้ามานี่
มันได้น้ำละ
FC เพิ่นได้โชคได้ลาภนำติปู่
ได้น้ำอย่าอาซา
โอ้
ว่านก็น้องใหม่3เสีย
ว่านนี่เพิ่นโอ
ว่านครับ
้ ครับผม
มาหน่อยป่ะครับ
สั่งมันมาให้ ว่านก็โอ้หลาย มีแต่นั้นมาผู้อาจารย์นั่นละ
เป็นถวายให้ปู
ครับเพิ่น
อันนี้เขาเจ้าก็นั่นบ่ได้
เดี๋ยวเรียกเป็น
ครับ
เดี๋ยวเรียกเป็นตัวเลขเด็ดๆนะพี่น้องเนาะ
ญาเลย หมายว่ามันสิใกล้รางวัล
มีที่เด็ดนะพี่น้องเห็นปูเพิ่นจุดธูปไป
นี่บ่พากัน คิดว่าสิบนล่างอยู่ดอก
ครับอันใดก็ปู่ที่ทางวัดขาดแคลนขาดเขินอยู่ที่อยากเฮ็ดอยากสร้าง
จุดธูปมันก็มาเข้า โอ้หลายแนวอยู่เลย
ครับปู่
จะได้กำแพง
อยากได้กำแพง
กำแพงละขั้นแรก
กำแพงหัวติปู่
แพงหัว
โอ
เข้ามากี่งวดแล้ว ก็งวดว่างหันงวดก่อน
โอ้โหเขามาจากงวดแล้วครับซ่องปอเพิ่นถาม
งวด
ว่า เลขปูตา
มันก็ว่ามันโดนหลายยุ่นล่ะหลายงวดตั้งแต่ออกพรรษามาตลอด
อืม
ตัวเลขเพิ่นจุดถูกไว้เป็นเลข
จุดธูป
461ครับพี่น้อง
ไล่ขึ้นเมงที่ขึ้นอยู่นี่
ครับ
มีอะไรขึ้นบ่ครับ
ไล่ขึ้น
เป็น164
164มันปัดเข้ากันกับอันที่ภูไฟ
ปูอย่ากลมนะคะ
ครับ
ปูต้อง ครับ
เป็น164แต่ว่าไล่ขึ้นเนาะปูเนาะ
ไล่ขึ้น
สุด92อันปู่ถือลอตเตอรี่หลายปานใดก็ปู่อันลูกศิษย์ปู่แหมลูกศิษย์ลูกหาถือหลายปานใดก็
โชคสอง ผู้หลายอยู่
อันสุด92น่ะ
โชคสองกับอันบนน้ำได้ทั้งบนทั้งล่าง
บุญนำ โอ้
หาเก้าก็ได้
ครับผม
ผู้ว่า
ครับ
ไปมันลอตเตอรี่แสนกว่าบาทนี่แหละ
ครับ โอ
120,000ก็นี่แหละ
้ ครับผม
มันซื้อดินซื้อนั่นต้อง ข้างกู
ครับ บัดนี้เลขนิมิตปู่นิมิตเอานี่นิมิตได้นี่ มีตัวใดเนี่ยที่ว่าเค็งๆที่ งวดนี้ว่าเฮ็ดได้แล้วครับ ที่ได้
มากูสิจัดให้
ให้ทางช่องมาครับ
กูใช้คอมพิวเตอร์ไว้
เอาปากกาแดงเนาะปู่เนาะ
ก็ เอาปากกาขึ้น
แดงละ
บ่ต้องหลายคู่เอาฟันธงให้ดีๆโลด
ใส่หน้าแดงใส่หน้าแดง
คักๆโลด
กูขอบนขอล่างหั่นล่ะ
ครับผม
หลายตัวบ่ค่ะปู
หกคู่
ค่ะ
เอาตัวข้างนี้เลยแม่นข้าง
หกคู่
หกคู่มันบนล่าง
นี้เลย
เขียนหน้าใหม่เลย
น้ำนะ
ครับผม
กูบ่กล้าแยก
เลขท้าย
แยกยันเอาล่างมันขึ้นบน
ครับ
ครับ
มันเป็นรางวัลเลขท้ายสองตัวเนาะ
ส่วนมากมีบ่ให้เขากลับบ้านเขาบ่กลับมันบ่กลับ
ครับผม ครับ
ปูอย่ากลมค่ะ
ปูจะก้มอะไรครับ เอาเขียนใส่หมอนกันเลยปู
ก้มรถก้มรถก้มรถ
เขียนแค่หมอน
35 36 45 46และ84ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ กับเลขว่าหลายตัวเนาะเลขหาตัวหนึ่งกับ
นั่นนี่แหละ
ก็เอาไว้พิจารณาเป็นแนวทางไปซื้อทั้งช่องเป็นแค่สื่อกลางให้ครับหลวงปู่ก็เป็นแค่สื่อกลางให้การตัดสินใจขึ้นอยู่นำ FC ทุกท่านครับ ตัวเลขของเพิ่นก็มีอยู่หาตัวหลักๆเลยก็35 36 45และ46เน้นๆเลยกับ84ครับพี่น้อง
84
ที่ไปที่มาของตัวเลขนี่ปูเฮ็ดจังไดปูนี่
อันนี้มันเรียกฝันว่ารถ
โอ้เลขฝันเกี่ยวรถครับ4664 4645เนี่ย
ฝันมาจุดอันนี้ก็มาเข้ากันพอดี
ครับ
กับตัวนี้
ทำพิธีจุดธูปเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย โอ้
ปูจุดตั้งมือใดเนาะปู
วันนี้วันที่6ครับ
โอ้หลังวันพระเดี๋ยวว่า คุยเข้มให้มันเหลือจักสามคู่ สองคู่หรือสาม
หลังวันพระ
เฮาจะมาให้ปู่เพิ่นตัดตัวเลขออกให้อีก
ปู่จัดตัวเลขเจ๋งๆให้ FC อีก ครับผม
ตัวนี้คือสูตรเต็ม
ครับ
อันนี้ว่าบนล่างนี่มันว่ามันไปสั่งก๋วยเตี๋ยวกินได้
โอ้
สั่งก๋วยเตี๋ยวเหรอครับปู่
คันปู่นี่เลยสิคือปู่ก็บ่อยากนี่ออกนะยามนั้นให้บนปฏิว่าออกล่างให้ล่างมันออกบน
โอ้
แต่เขาซุ่มก็เจ้า
ถ้าแม่นอยู่ถ้าแม่นเลขอยู่ซ้ำหาตัวนี้สั่งก๋วยเตี๋ยวกินได้เลย
ว่า
อ๋อบ่มีพลาด แต่ว่าบัดนี้ถ้ามันตัดออกอันตราย
ว่าให้เนี่ยคันตัดออกยันมันอันตราย
ครับ
ค่ะบ่หลายหรอกค่ะสี่
มันก็บ่หลายตัวปู่ห้าตัวหนึง
ครับ
ก็นั่นเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าขันมาเที่ยวต่อไปนี่ปู่สิคัดให้ไอ้รอบฟันธงนี่ปู่สิให้น้อยเหลือน้อยตัวก็นี่บอกปู่
คิดว่า
คิดว่า
นี่มันก็บ่ถือว่าหลายตัวเลยครับพี่น้อง
ครับผม
นี่คืออันที่ปล่อยไปปล่อยไปบางหันมันสั่งก๋วยเตี๋ยวบ่ได้มันเป็นประจำ
ครับผม
แต่ซุงวันละ
อืม
ว่าเขาเจ้าไปสั่งก๋วยเตี๋ยวกินก่อนโลด
อืม
ปู่ไปบ่ได้ปู่ไปนิมนต์ซุ่มลูกศิษย์ลูกหาไปมัดกาให้
โอ้
มาเต็มเลยครับ
วันที่17นี่เสียผู้ใดไปกองสลากปู่
ต้องได้จัดเวรกันแล้ววันว่าได้ไปดำไปจับผิด
จะนำไปจัดผิดบ่ครับ
เดี๋ยวจะบอกต้องคุ้นไป
เอาเจ้าทองคูณใส่ปู่
อยู่ในขวด
อยู่ในขวด
อืม
เสียผู้โอ้
อันนั้น
ใจบ่ดี
ครับผมนี่แหละปู่สา
ที่ระลึก
โอ้
ได้เหรียญยังค่ะนะ
เหรียญรอดเลยครับนี่
ผู้ที่ได้คัดที่ได้เนียนจังๆแต่นี่เรียนบรน
ครับผม ครับ
แล่นที่อุดรฮอดหนองบัวแล่นจากหนองบัวฮอดเมืองเลย
โอ้คือปู่จัดให้แล้ว
เมืองเลยแล่นโค้งขึ้นมา
เลขแลน
หนองคายอีก
เลขแลนหลวงปู่ก็คือ6ตัวเดียวครับพี่น้อง
คนล้วน
โอ้
สายวิ่งครับ
กันซื่อๆ
ครับ คือข้างบนนี่เป็นกันซื่อๆครับผม
ตัวเลขบ่หลายตัวพี่น้อง FC ทุกท่านครับตัวเลขของหลวงปู่มันบ่หลายตัวนะครับเนาะ
ครับ
ก็ฝากตอนพี่น้อง FC ทุกท่าน
งวดเองที่ละ
ครับผม
ไปอยู่
เอาครับเอาปู่มั่นใจให้แล้ว ปู่เด็ดให้แล้ว วิ่งก็วิ่งให้แล้ว
ครับ
ขอบคุณนะครับบัดนี้ครับ
สาธุ
สาธุ
ให้โอกาส
เทวดา
ครับ
นำปกปักรักษาบิที่ของข้าพเจ้าธรรมเจ้าเจ้าขอให้ร่ำขอให้รวยสมคงมาตรปรารถนาของพระเจ้าธรรมเจ้าทั้งเจ้าลำเลียนมาเถิดพุทธังไอติธรรมาติกินังสัจเนหิสาธุครูบาอาจารย์ก็เลยเจ้าลำเลียนมา
ค่ะสาธุ
สาธุสาธุปู่
ค่ะในคลิปนี้ก็จดไว้เนาะค่ะ 35 36 45 46 84 นะคะ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น การตัดสินใจขึ้นอยู่กับพี่น้อง FC ในคลิปนี้ขอกราบขอบพระคุณ FC หลายๆ เด้อค่ะ โชคดีมีชัย ร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คนนะคะ ค่ะ มีโชคมีลาภอะ คอยมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำปู่นะคะ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีค่ะ